วันนี้บนกระดานทางการเมืองมีตัวเลือกให้ทุกท่านเยอะเหลือเกินเป็นข้อดีของประชาธิปไตยเป็นข้อดีของการเลือกตั้ง บางพรรคการเมืองอยากจะพาประเทศไทยย้อนหลังกลับไปสู่อดีต บางพรรคการเมืองอยากจะพาประเทศไทยให้ยืนอยู่กับที่ บางพรรคการเมืองบอกว่า กินข้าวทีละคำ แก้ปัญหาเศรษฐกิจก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหาทางการเมือง แต่พรรคก้าวไกลวางข้อเสนอไว้บนโต๊ะว่า แก้ปัญหาทางการเมืองและแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องทำพร้อมๆกันได้ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งทำพร้อมๆกันได้ ขอเสียงปรบมือให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์หน่อยครับ
ก้าวไกลตื่นแต่เช้าไปก้าวไกล ประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิมบอกให้ใครไปก้าวไกลเพราะโดนทุกเม็ดเด็ดทุกจุดสุดทุกดอกตื่นแต่เช้าไปก้าวไกล ประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิมเลือกนายกพิธาก้าวไกลบัตรสีเขียว31 31 31ก้าวไกลก้าวไกลก้าวไกลใครๆก็ก้าวก้าวไกลก้าวไกลก้าวไกล
ทุกท่านครับ
ก้าวไกล
ทุกท่านครับ ปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาการเมืองไม่จำเป็นต้องเลือกทำพร้อมกันได้และภายใต้การนำของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถ้าประเทศไทยมีนายกชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เราจะทำสองอย่างไปพร้อมๆกัน รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ จะเอาสินค้าเกษตรไทยไปขายทั่วโลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จะแก้ไขหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันยุคให้ทันสมัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะสร้างงานให้คนไทยทำ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะปฏิรูปกองทัพเพื่อให้อนาคตของประเทศไทยไม่เกิดการทำรัฐประหารอีกครับ ภายใต้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ แก้ปัญหาเศรษฐกิจและแก้ปัญหาการเมืองทำพร้อมๆกันได้ภายใต้การนำของเขาครับ และนี่คือผู้นำของเราและนี่คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทยวันนี้ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนของผมขอเสียงปรบมือให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
ก้าวไกลตื่นแต่เช้าไปก้าวไกล ประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิมบอกให้ใครไปก้าวไกล
ขอบคุณมากครับ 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 โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ว่าไงสมุทรปราการ มากันอุ่นหนาฝาคั่งขนาดนี้ ผมต้องขออภัยครับสมุทรปราการ ปราการของคุณแตกแล้ว และเมื่อปราการของคุณแตก คลื่นสีส้มมาแล้ว คลื่นแห่งความหวังมาแล้ว คลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงมาแล้วมั่นใจเหลือเกินว่าคลื่นเหล่านี้จะส่งทั้ง8คน8เขตไม่ให้ตกน้ำและเข้าสู่สภาได้อย่างแน่นอน คราวที่แล้วมาเป็นที่สอง มากันเยอะขนาดนี้ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากที่หนึ่งยกจังหวัด ขนาดนี้แล้ว มากันขนาดนี้แล้ว ต้องเป็นธรรมเนียม ต้องเช็คพลังกันหน่อยเนาะ อ้าวไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งหน่อยแล้ว อ้าวตรงกลาง14 พฤษภากาพรรคอะไร ฝั่งซ้ายล่ะ ฝั่งขวาล่ะ ข้างหลัง ขอพร้อมๆการดังดังยาวๆเอาให้ถึงทำเนียบรัฐบาล 3 2 1สงสัยจะถึงแน่นอน แล้วคงต้องขออะไรอีกอย่าง เพราะตั้งแต่8 ริ้ว ไปถึงบางปะกง จนมาถึงที่ปากน้ำสงสัยต้องขออนุญาตเปลี่ยนชื่อถนนบางนาตราดเป็นถนนประชาธิปไตยของเขาสักทีแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว ก็บางนาก็ของเรา สมุทรปราการก็ของเราฉะเชิงเทราก็ของเราชลบุรีก็ของเรา ระยองก็จะเป็นของเราจันทบุรีก็จะของเรา ตราดก็จะของเราเองแล้วจะบางนาตราดไม่ใช่ถนนสายประชาธิปไตยได้ยังไงครับพี่น้อง และเมื่อปากน้ำแตกแล้วเมื่อบางนาตราดแตกแล้วจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากก้าวไกลทั้งแผ่นดิน พี่น้องสมุทรปราการอาจจะไม่รู้ ว่าเพราะพวกคุณทุกคน ทำให้ผมเป็นนักการเมืองที่ดีขึ้นขอบคุณมากครับ ตั้งพรรคก้าวไกลครั้งแรก ประชุมพรรค ก็ที่สมุทรปราการ ตอนมีปัญหาโควิด ลงพื้นที่ครั้งแรกก็ที่สมุทรปราการ เลือกตั้งซ่อมครั้งแรกก็ที่สมุทรปราการ พื้นที่โรงงานหมิงตี้ไฟไหม้ลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครั้งแรกก็ที่สมุทรปราการอีก ผมเป็นหนี้บุญคุณคนสมุทรปราการถ้าไม่มีพวกคุณผมไม่เป็นนักการเมืองจนถึงทุกวันนี้ครับพี่น้อง ตอนโควิด ลงพื้นที่มา เวลาพูดเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุ 3,000 บาท เพิ่มขึ้นจาก 600 ก็เป็นคนแก่แม่เฒ่าที่สมุทรปราการเล่าให้ฟัง ลูกเอ้ย600 บาทมันลำบากเหลือเกิน600 บาทต่อเดือนมันเท่ากับ20 บาทต่อวัน20 บาทต่อวันมันเท่ากับ7 บาทต่อมื้อ7 บาทต่อมื้อมันเท่ากับไข่ต้มฟองเดียว โชคดีที่ผมกินไข่ต้ม2 ฟองเลยเข้าใจ ว่ามันถึงเวลาของประเทศนี้แล้วที่จะต้องเปลี่ยนงบกองทัพเป็นงบสวัสดิการประชาชน เป็นเพราะคนสมุทรปราการทำให้ผมเข้าใจ กฎหมายยากๆอย่าง PRTR ที่ต้องบอกว่าแต่ละโรงงานในพื้นที่มีสารเคมีเท่าไหร่มีขยะที่จะต้องจำกัดอยู่เท่าไหร่ขอบคุณมากครับ จนกระทั่งเกิดสถานการณ์อย่างมินตี้ก็เป็นพี่ชายของผมพี่วุฒินันท์ อภิปรายในสภาตามเรื่องให้ ถึงได้เข้าใจกฎหมายยากๆ PRTR ตอนแรกมันคืออะไร อ๋อมันเป็นกฎหมายที่พวกเราพยายามจะผลักดันเข้าไปโรงงานในสมุทรปราการมีสารเคมีอันตรายต้องแจ้งเราให้เรารู้ แต่มันก็มีลุงบางลุงมาปาดตกไป งั้นคราวนี้ต้องมาย้ำจุดยืนกันชัดๆหน่อยแล้วมั้ง ทุกจังหวัดไปต้องมีบอกว่าพรรคก้าวไกลชัดและพร้อมขนาดไหน ความชัดคือจุดยืนของเราว่ามีลุงไม่มีเรา และมีเราไม่มีลุง มันจะได้ไม่มีลุงบ้าอำนาจคนไหนมาปัดตกกฎหมายแบบนี้อีก เพื่อความปลอดภัยของคนสมุทรปราการอย่างนี้เอาไม่เอา นี่คือสิ่งที่คนสมุทรปราการทำให้ผม และต่อไปนี้ จะเป็นการเมืองแห่งความเปลี่ยนแปลงเป็นการเมืองแห่งความเป็นไปได้ และเป็นการเมืองแห่งความหวัง8 คนที่อยู่ตรงนี้8 เขต